การตวงน้ำโดยใช้อัลกอริทึม สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อม วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการตวงน้ำโดยใช้อัลกอริทึม ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูโจทย์กันก่อนเลยนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้เขียนขั้นตอนในการตวงน้ำให้ได้สี่ลิตร โดยมีภาชนะเปล่าขนาดสามลิตรกับห้าลิตร เอ๊ะ เราสงสัยกันไหมว่าทำยังไงน้ำถึงจะได้สี่ลิตร ในเมื่อมันมีภาชนะแค่สองขนาด คือสามลิตรกับห้าลิตร เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องเตรียมภาชนะที่เราจะใส่น้ำ โดยมีขนาดห้าลิตรกับสามลิตร โดยตอนนี้นะคะ ในภาชนะยังไม่มีน้ำ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการใส่น้ำในภาชนะที่มีขนาดห้าลิตรกันก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายในการมองเห็นน้ำในถัง เดี๋ยวครูจะเสกถังให้เป็นถังโปร่งก่อนนะคะ อ่า เมื่อกี้ครูบอกจะเติมน้ำถังไหนก่อนนะคะ ใช่ เมื่อกี้ครูบอกให้เติมน้ำถังห้าลิตรก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะเสกน้ำลงไปแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้น้ำเต็มถังห้าลิตรแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันดีเอ่ย อ่า ใช่แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะเทน้ำจากถังห้าลิตร ลงไปในถังสามลิตรให้เต็มนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำในถังห้าลิตรเหลือกี่ลิตรแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ เหลือสองลิตรแล้วนะคะ ทีนี้ใครพอจะเดาขั้นตอนต่อไปออกบ้างคะ อืม นึกไม่ออกกันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปพร้อมๆกับครูกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เทน้ำถังสามลิตรทิ้งนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นำน้ำที่เหลือในส่วนของถังห้าลิตร ให้เทลงไปในถังสามลิตรนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เทน้ำส่วนที่เหลือจากถังห้าลิตร ไปอยู่ในถังสามลิตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำในถังสามลิตรจะมีกี่ลิตรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้น้ำในถังสามลิตรมีทั้งหมดสองลิตร ต่อไปนะคะ เราจะเติมน้ำในถังห้าลิตรใหม่อีกรอบนะคะ เอ๊ะ มีใครพอเดาออกแล้วบ้างไหมคะ ว่าเราจะทำยังไงให้น้ำถังใดถังหนึ่งเหลือสี่ลิตร อ่า ครูมีเวลาสิบวิให้นักเรียนหาว่าจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจับเวลากันเลยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำน้ำจากถัง ห้า ลิตร เติมให้เต็มถัง สาม ลิตรนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ตอนนี้เราก็ได้น้ำ สี่ ลิตรตามโจทย์แล้วนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน ถ้าเรามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างง่ายดายเลยนะคะนักเรียน เดี๋ยวนะคะ ครูจะมีการบ้านให้นักเรียน เขียนขั้นตอนวิธีการตวงน้ำโดยใช้อัลกอริทึม โดยให้เขียนโจทย์และเขียนขั้นตอนเป็นข้อๆ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย